อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไป ริชิเกตไปกับเวสป้าอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคนไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็แวะเติมน้ำมันกันที่ปั๊มมหาลัยนะคะทุกคน นี่ เวสป้าของเรา มาดูอาแป๊บนึง ริชิเกต300 กว่ากิโลอินชาอัลลอฮ์ถึง
سبحان الذي سخر لنا هذا ما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون อีกสองรอบ سبحان الذي سخر لنا هذا ما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون سبحان الذي سخر لنا هذا ما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون الله أكبر.
ตอนนี้เราก็ยังออกไปไม่ถึง จากอาริกาเลยนะทุกคน ก็รอดู 300 กว่ากิโลเราจะใช้เวลาไปกี่วัน ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่ม โอ้ยรถเสียงดังมาก ตอนนี้
ตามไม่ไหวแล้ว
เรามีปัญหาอะไรคะ รอใครอยู่
เรารอคนข้างหลังครับแล้วข้างหลัง
พอดีรถเรามันแรงอะเนาะ ก็เลยแบบ
หมาเห่าเราอ่ะ
มาก่อน
หมาเห่า
ไหวไหมบัง
ไหวอยู่ครับผมสู้
ขอดูอาเดินทางปลอดภัยสักหนึ่งต้น
بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي سخر لنا هذا ما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون بسم الله
บิสมิลลาห์อย่าลืมอ่านดูอากันนะคะทุกคน อย่าลืมกัน ตอนนี้เรารอไปถึง ประมาณทางด่วนตรงนั้นอีก 70 กว่ากิโล ตอนนี้เรามาได้ถึงนิดนึงแล้วประมาณ 10 โล 15 โลประมาณนั้น ไปดูกันว่าเราจะถึงกันที่เท่าไหร่นะคะทุกคน ไปดูกันเลย
Spell double name. My eyes see your face, searching for way straight through. Spell double name. My eyes see your face, searching for way straight through space.
ก่อนจะถึงด่านนะคะทุกคนก็ รถเสียครั้งที่หนึ่ง เหยื่อรายที่หนึ่งนะคะ รถเสียไปแล้ว
ให้มัน เปลี่ยนคันมั่ง
อะไรนะคะ
เปลี่ยนคันเสียมั่งหรือว่าถ่ายรูปคันอื่นมั่งอะไรเงี้ย
อ๋อเปลี่ยนคันเสียบ้าง รอบที่แล้วไปก็คือเครื่องบังเสียเครื่องแรกใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม่รู้ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไปดูคลิปได้เลยนะคะทุกคน คลิปเที่ยวมานาลี นี่ค่ะ คันสี อุ้ย
ไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ๋อ ตกใจ
ของใครไม่รู้
คันสีน้ำเงินนะคะทุกคน เสียคันแรกของซูเบส นี่คุณผู้ชม ตอนนี้เรามาประมาณ 70 กิโลแล้วนะคะ ก็ เที่ยวไหนแล้วอ่ะตอนนี้ รีวิวสถานการณ์ปัจจุบันนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ประมาณ 70 กว่ากิโลแล้วก็ เดินทางออกมาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆ ซึ่ง เราหลงนะคะทุกคน ไม่ใช่เราที่หลง เพื่อนเราหลง เราก็เลยจอดรอกันอยู่ จอดรอเพื่อนค่ะทุกคน เราอยู่ใกล้ด่าน <laughs> จอดรอเร็วๆเพื่อนๆเพื่อนเราเลี้ยวไปถนนอื่นค่ะทุกคน เราก็เลยมารอกันหน้าด่าน จริงๆเรานัดกันว่าจะไปพัก กินข้าวกันหลังด่านตรงนี้ไง แต่ว่าเพื่อนเราไป ทางอื่นมันก็เลยน่าจะต้องย้อนกลับมา เพราะทางนั้นไกล
ไม่เจ็บ
มันไกลเลยทุกคน
ไม่ยากแน่
ตอนนี้เราถึง ด่านแล้วนะคะทุกคน ซึ่ง ต้องจ่าย 60 บาทต่อคันนะคะ ก็ นี่ให้ข้างหน้าจ่ายเลย ทั้งหมด 8 คัน 60 บาทค่ะทุกคน ยาวกันไปข้างหลังเลย สวยมาก แสงสวยมากตรงนี้
ไปแล้วไปหน้าไปแล้ว หน้าไปแล้วบัง จ้า
ตอนนี้เราอยู่กันทางด่วนนะทุกคน นี่ ตอนนี้เราถึงนอยด้ากันแล้วนะคะทุกคน 88 กิโลกับอีก 5 ชั่วโมง ก็ต่อไปจะเป็นสถานีคาเซียบัต อีก 260 กว่ากิโลจะถึงริชิเกต รถดับคันที่สองค่ะทุกคน รถบังรบ นี่ค่ะรถดับคันที่สองตอนนี้ก็คือ เดินทางมา5 ชั่วโมงแล้วซึ่งเครื่องร้อนมากๆรถสีเหลืองทั้งหมดยังไม่ดับนะคะทุกคน รถสีเทาก็ยังไม่ดับเมื่อกี้สีฟ้าดับแล้วหนึ่งครั้ง แล้วก็ที่เหลือยังไม่ดับค่ะทุกคน ค่ะ รถดับอีกแล้วค่ะทุกคน น้ำมันก็ไม่หมดเราตอนนี้เรากำลังหาสาเหตุกันอยู่นะคะ เขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะหัวเทียน นี่ อุ้ยร้อนร้อน เป็นเพราะอะไรกันแน่ ดูสิ คลิปนี้น่าจะมีการซ่อมรถเยอะหน่อยนะคะ <laughs> มีคน มารอบนี้แล้วก็เข็ดแล้วนะคะไม่อยากมาแล้วรอบหน้า ร้อน
รอบหน้าไปใจพุทธดีกว่า
รอบหน้ามาอีกไหม
รอบหน้าไปใจพุทธ
ถ้ามาขอมารถ
<laughs> เข็ด รถบัส
รอบหน้าไปใจพุทธ
ร้อนเข็ดแล้ว วางรอบหน้ามาอีกไหม
ไปใจพุทธ
ใจปูด กี่กิโล
250 โล
ก็จบทริปนี้ก็ไปใจพุทธเลย
จบที่นี้กลับไทย <laughs> แยกย้าย ตอนนี้เรายังไม่ผ่านนอยดาเลยค่ะทุกคนซึ่ง เหนื่อยมากแวะเติมน้ำมันกัน นี่ ทุกคนกำลังเคลียร์เราอยู่กันที่ปั๊มน้ำมันนอยดานะคะแต่ว่าจะบอกว่านอยดาคือสวยมาก สวยแบบ ทุกที่มีแต่ตึกอย่างเงี้ยคือแบบละสายตาไม่ได้เลยก็ เป็นเมืองที่เจริญเมืองหนึ่งนะคะนอยดาต่อไปเราจะไปที่กาเซียบัตไหมจะไม่ได้แล้วตอนนี้จะตี 2แล้วนะคะทุกคนก็100ประมาณ122กว่ากิโลเราเพิ่ง100กว่ากิโลเหลืออีกประมาณ200กว่ากิโลค่ะทุกคน สู้ๆพรุ่งนี้หวังว่าจะถึงก่อนเย็นนะ เราดูว่าเราจะถึงก่อนเย็นไหมรอดูเลยค่ะ ก่อนจะไปนะคะทุกคนก็ จะบอกว่าน้ำมันปั๊มนี้หมดค่ะ
ใครบอก
เนี่ยเด็ก เริ่มเลี้ยวอ่ะ
น้ำมันมีไหมบัง
ไม่มี
ไม่มี
มีดีเซล
แล้วปั๊มอ่ะ
ปั๊มมี
ปั๊มมี
ปั๊มมีแต่ไม่มีน้ำมัน
แต่ไม่มีน้ำมัน <laughs> ปั๊มน้ำมันในปั๊มหมดค่ะทุกคน ดีนะที่เราสำรองน้ำมันไว้นี่เลย
อินเดียวเหรอ
นี่
แล้วมีหมดเยอะปะ เก็บแค่กระเป๋าอ่ะ
นี่ค่ะทุกคน
เอาว่าคนละครึ่ง
คือทุกคันเราจะสำรองน้ำมันไว้ด้วยก่อนมาเผื่อไว้เพราะว่ากลัวหมดกลางทาง เราจะสำรองไว้สัก2 ลิตรคันละ2 ลิตร
อันนี้ของใครอ่ะ
ยังไหวอยู่ยังไหว
ครับ
ดูสภาพหน้า
ไหว
ไหวค่ะทุกคน สู้
ไหวคนซ้อนอะไหว
<laughs>
คนขับนี่จะหลอกด้วยนะ
ความอินเดียค่ะทุกคน คือเรามาเติมน้ำมันใช่ไหม แล้วก็ เขาอะ ไม่มีน้ำมันจะเติมให้
นี่ว่ามันไม่พอใจที่นี้ถามว่าทำไม
เนี่ย คือเราก็มาเติม แล้วก็เขาก็ ปิดไฟไล่เรา ตลกไหม เขาไม่เติมให้แล้วก็มาปิดไฟไล่เรา ดูสิ เนี่ยเราเติม โอ้โห ถ้าเติมให้นะ มันได้หลายบาทเลยนะเนี่ย เพราะรถเราทั้งหมด8 คัน เต็มถังก็ได้หลายพันเลยนะ แต่ว่าเนี่ย อินเดีย เนี่ย ดูสิ
โรคจิตแล้วแหละไหมอ่ะ
ไม่เติมให้ดูสิ โมโหทำอะไรก็ไม่รู้ รถดับรอบที่200 ล้าน 8คันนี้คันเดิมนะคะทุกคน อันนี้ดับแบบ ดับเลยอ่ะ น่าจะเห็นบางเขาบอกว่า อะไรนะ กล่องไฟดับ เอ๊ะ อะไรสักอย่างเกี่ยวกับไฟ ทุกคนตอนนี้ ตี 5:30แล้วนะคะ เรามาได้ประมาณ150กว่าโลมั้ง เหลืออีก100กว่าโล ก็ ยางแบนต้อนรับเลยค่ะ <laughs> คันเขียวอีกแล้ว กี่รอบแล้วคันเขียว ยางแบนต้อนรับนะคะ
บอกชามี่ไปมากายขอดูไอ้หน่อยคันเขียวเนี่ย
<laughs> เจ้าของรถอยู่มักกะฝากดูอาให้หน่อยนะ เช้าวันที่สดใสค่ะทุกคน
ใครว่าสดใส
มี <laughs> ข้างบ้านให้เอาน้ำเอาชามาให้ ไม่รู้ว่าใครมีบ้านชาวบ้านแถวนี้ เพราะว่า เราแวะมาพักมัสยิดนะคะ ก็ตรงนี้เป็นชั้น2ที่เขายังสร้างไม่เสร็จ แล้วก็มี FC เด็กๆเยอะเลย
ไอ้เขียว ไอ้เขียว ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้ว
ไม่รู้ว่าเด็กมาจากไหน แต่ว่าเหมือนแถวนี้ไม่ค่อยมีต่างชาติมา ก็เลย มีเด็กๆมาเพียบ แล้วก็มาขอถ่ายรูปมาเลย อันนี้เป็นมัสยิดที่เรามาพักนะคะ ทุกคนก็น่าจะมีต่างชาติมา น้อยๆ ก็เลยมี เนี่ย ชาวอินเดียแล้วก็น่าจะเป็นตัวอิหม่ามผู้ดูแลที่นี่นะคะ เขาก็มาถามว่า เนี่ยเขาอยากเลี้ยงข้าว <laughs> เขาว่าเขาอยากเลี้ยงข้าวแล้วก็ จะให้เราอยู่ก่อน เนี่ยมาน่าจะมากันทั้งหมู่บ้านแล้ว อันนี้คือผู้ชมข้างๆ เราทำตัวไม่ถูกมากอยากปฏิเสธแต่ว่า ใจหนึ่งก็เกรงใจเขา เพราะว่าเหมือนเขาตั้งใจจะเลี้ยง แล้วก็อันนี้เป็นชากับขนมที่เขาเลี้ยงมา นี่ค่ะทุกคนนี่จะเป็นโต๊ะอิหม่ามคนคุมที่นี่ เขาบอกว่าจริงๆที่เนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเข้าแต่ว่าเราเป็นต่างชาติเห็นมากันไกลก็เลยแบบให้เข้า อันนี้ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ <laughs> ลงมาข้างนอก ข้างนอกมัสยิดแล้วนะคะก็ดูสิ เด็กๆเต็มเลยอินเดียมุงของแท้ สา ดูสิ
บ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่ะ นี่ <laughs> น่ารักมากตอนนี้เรากำลังซ่อมรถใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าทางคนดูแลที่นี่อ่ะเขาอยากให้เรากินอาหารเช้ากันก่อน คือแบบเขาไม่ให้ไปอ่ะเขาบอกว่ากินก่อนเถอะกินก่อนแบบ5 นาทีก็ได้อย่างเงี้ยเราบอกเรารีบเราจะไปแล้วเดี๋ยวทำเวลาไม่ทันเขาบอก5 นาทีก็ได้กินก่อนได้ประมาณเนี้ย <laughs> น่ารักมากทุกคน คนชาวบ้านเขา พามาเลี้ยง ทำกับข้าวให้สลามอะลัยกุม สลามอะลัยกุม นี่ค่ะทุกคนไม่รู้ว่าถ่ายได้ไหม ถ่ายได้แหละเนาะเก็บความน่ารักของที่บ้าน สลามอะลัยกุม อ๋อละหมาดอยู่เหรอ โอเค เนี่ยบิสมิลลาห์ โอ้อันนี้เป็นของที่เขาเลี้ยงนะคะทุกคน ก็เป็นผลไม้จริงๆเขาจะเลี้ยงข้าวแต่ว่าเรารีบก็เลยเลี้ยงผลไม้ <laughs> รีวิวผลไม้หน่อยค่ะรอน เสิร์ฟมาพร้อมเปลือก อร่อยไหม ดูสิโอ้โหเยอะมากทริปความน่ารักของหมู่บ้านนี้นะคะ เรามาลองมะม่วงมีเปลือกกันนะคะทุกคน สนาม อร่อย เบรคฟาสต์ อร่อยมาก <laughs> มีทั้งแตงโมแล้วก็ เมลอน แตงโมแล้วก็กล้วย แล้วก็ขนมจิบจิบอร่อยมาก Thank you. สวัสดีครับ Bye. Oh. <laughs> Bye bye. Hello. <laughs> Yes.
ที่เขาใช้ ใช่สวยมาก
นี่เป็นการมาบ้านที่มีรัฐครั้งที่สองนะคะ เรามานอนมัสยิด แล้วก็คนที่นี่ใจดีมาก เสิร์ฟอาหารให้เราด้วย นี่ เมื่อกี้ก็นี่ค่ะทุกคน คนเยอะมาก ก็เมื่อกี้ได้กินข้าวไปแล้วกับอะไรนะ ข้าวเที่ยงดาลใช่กับดาลแล้วก็ตอนเนี้ยเขาก็มาเสิร์ฟอาหาร อาหารว่างผลไม้ หลังอาหารก่อนที่เราจะกลับเขาไม่จริง ๆ เขาไม่อยากให้เรากลับ แล้วก็เขาบอกว่าจะหาที่พักฟรีให้เรา แต่ว่า เรามีธุรกิจเรา
และหาแล้ว
อ๋อหาแล้วด้วย จริงๆเขาไม่ให้เรากลับเขาหาที่พักฟรีให้เราเขาอยากให้เราอยู่ที่นี่อีกวันหนึ่งให้นอนที่นี่แล้วเขาจะให้กินดินเนอร์แล้วก็กินทุกอย่าง แต่ว่า
บอกว่า2 วันนะ
บางคนมีสอบวันที่ 9เราก็เลยต้องรีบกลับก็แบบ ประมาณนั้นเลย
แม่พอบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เขาบอกวันนึงนะวันนึงอย่างน้อยวันนึงนะ เขาบอกเราต้องกลับแล้วเราต้องเขาบอกต้องมาใหม่นะ
ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่แหละค่ะให้ดูอีกรอบคนเยอะมาก
ดี
ผู้คน ทุกคนสิ สลามอะลัยกุม แย่งกล้อง โอเค อารามเซอารามเซ โอ้ ไม่ใช่แล้วหลังๆเริ่มไม่ใช่แล้ว โดนตบไปทีนึง ไป bye bye มัสยิดที่มา นี่นะคะทุกคนมัสยิดที่มา มีคนอยู่ข้างในนั้นด้วย ไปแล้ว bye bye.